เอาละครับผมทุกคนครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมพี่ต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมเพื่อนๆครับก็วันนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตกล่องสุ่มเข้ามาใหม่ผมก็คือกล่องสุ่มแฟชั่นนั่นเองนะครับผมและพี่ก้าก็เอาผมสารภาพตามตรงนะผมถ่ายคลิปเปิดกล่องสุ่มไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ผมเปิดไปผมนั่งถ่ายประมาณห้านาทีผมลืมกดถ่ายคลิป อืมผมเลยมาเปิดใหม่เพราะว่าตอนนี้คือผมยังหาไอเทมที่ไอไอเทมลับที่ผมยังบอกคนดูอยู่เมื่อกี้เออ คือผมยังหาไอเทมลับไม่ได้ไงมันก็คือหมวก Winner Cap นั่นเองอ่ะเพื่อการไม่เสียเวลาโอ้ผมรู้สึกหงุดหงิดอ่ะผมแบบโอ้ กดไปตั้งเยอะสุ่มไปตั้งเยอะแล้วผมทุกคนครับอ่ะแล้วผมพาทุกคนมาดูร้านค้าผมก็คือกล่องแฟชั่นผู้พิทักษ์ที่หลงทางนั่นเองนะครับผมก็คือกล่องนี้อ่ะน้องๆสามารถเนี่ยสุ่มนะครับผมทุกคนเซตใหม่เซตนี้ได้นะครับผมนี่เซตที่มันมีเอฟเฟกต์ตรงแขนนะครับผมแล้วเราสามารถนำโทเค็นมาแลกได้ตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนมันจะใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลกนะครับตอนที่ผมเข้ามาถ่ายคลิปรอบแรกอ่ะผมยังไม่ได้ชุดนะแต่ผมอ่ะสุ่มไปจนตอนนี้ผมมีโทเค็นสามร้อยหกสิบแปดครับทุกคนดู สามร้อยหกสิบแปดโทเค็นครับผมทุกคน ผมบอกเลยว่า คือผมใช้อ่าหนึ่งร้อยกล่องแรกหนึ่งร้อยกล่องแรกผมจะได้โทเค็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกชิ้นนะครับผมซึ่งก็สามารถแลกชุดได้แต่ว่าผมเนี่ย ได้ชุดครบเซตอ่าจากการเปิดกล่องเพราะว่าอะไรครับพี่ก้าพี่ก้าตามล่าหมวก Winner Cap นะครับผมทุกคนนะผมสุ่มไปเนี่ยประมาณอยู่ที่ หกเจ็ดพัน เพชรแล้วครับผมตอนเมื่อกี้นะครับผมที่ว่าถ่ายคลิปนะอันนี้คือถ่ายแล้วกดถ่ายรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับผมหมวก Winner Cap เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นตัวที่ rare มากเพราะคิดเอาละกันผมเปิดจนได้โทเค็นสามร้อยหกสิบแปดผมยังไม่ได้หมวก Winner Cap นะครับผมทุกคนเออแต่ชุดได้มาแล้วชุดผู้หญิงได้มาแล้วจากการเปิดเลยไม่ได้แลกด้วยนะครับผมทุกคนโอ้แต่มันทำไมมันเกลือจังอะเจม คือเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มีให้แลกนะหมวก Winner Cap ดังนั้นผมจะสุ่มกันต่อนะครับผมแต่โง่มากตรงที่ว่าแบบผมไม่ได้กดถ่ายคลิปนี่แหละ กดต่อเลยคนดูกดต่อเลยหมวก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  มาแล้วครับผมทุกคนหมวกนะครับผมทุกคนนะโอเคเราได้มาแล้วนะครับผมหมวก Winner Cap ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปสรุปเพชรกันก่อนนะครับอันนี้คือรูปภาพก่อนที่ว่าพี่ก้าจะสุ่มนะผมพี่ก้ามีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งหมื่นเฉยหนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกนะครับผมเห็นป่ะผมยังไม่ได้ของเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ผมสุ่มได้จนมาครบแล้วนะครับผมทุกคนครับตอนนี้เหลือเพชรหนึ่งหมื่นไอ้หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบหกเพชรนะครับพี่ก้าหมดเพชรในกิจกรรมนี้ไปทั้งหมดประมาณ ห้าพันห้าร้อย เพชรนะครับผมในการสุ่มหานะครับผมก็ตีเป็นกล่องก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กล่องได้ผมทุกคนครับแล้วก็ได้โทเค็นมานี่ตามที่น้องเห็น สี่ร้อยสามสิบสาม โทเค็นนั่นเองนะครับผมทุกคนก็สามารถนำมาแลกของได้นะครับผมเพื่อนครับแต่ผมมีหมดแล้วและได้หมวกแล้วด้วยเดี๋ยวผมลองหมวกไปแต่งตัวในชุดแบบไฮไลท์เท่ๆทุกคนดูว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับนี่แฟชั่นที่ว่าเราได้มานะครับผมพ่อหนุ่มหมวกเขียวนะครับผมเป็นหมวก Winner Cap นะครับนี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาลงประมาณนี้ เฮ้ยมันก็หล่อเท่อยู่นะผมทุกคนมันใส่แอคได้เพราะมันไม่เหมือนใครอ่ะมันเพิ่งเข้ามาหรือว่ามันมีมานานแล้ววะคุณดูอันนี้บอกผมหน่อยนะหรือว่าผมโง่วะเนี่ยเสียตังค์ซะเยอะเลยผมทุกคนนะอันนี้เป็นเซตตัวละครผู้หญิงนะครับผมทุกคนก็ในส่วนเสื้อของมันนะผมนะสามารถซ่อนเกราะได้นะผมแต่ว่าซ่อนกระเป๋าไม่ได้นะผมเอฟเฟกต์ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่ก้าลองให้ทุกคนดูในโซนนะเพราะว่าผมจะเอาหมวกอ่า Winner ไปเล่นในเกมครับอ่านี่คือหน้าตาของชุดนะครับผมทุกคนอ่าที่ว่าพี่ก้าได้มาสำหรับผู้หญิงคนไหนสาวๆที่ว่าชอบก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์แค่นี้นะครับผมทุกคนอ่าโอเคงั้นเราเอาหมวกใหม่ของเราที่ว่าเราเสียเงินไป ห้าพัน กว่าเพชรเนี่ยไปดูในเกมเลยดีกว่าผมเพื่อนๆครับหมวก F หรือว่าจะสู้หมวกเขียว เอาละครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วโอ้โหอย่างว่าแล้วหมวก Winner หมวก ห้าพัน กว่าเพชรอะครับน้องๆแอคหน่อยละกันนี่เอาไปอีกดอกไอ้ยถ่ายคลิปยังถ่ายแล้วนะโอ้เดี๋ยวเล่นฟรีผมทุกคนครับฮาเลยนะถ้าเล่นฟรีเนี่ย อืมอ่าดูไว้ไอ้พวกหมวก F มาดูไว้รู้จักหมวก Winner ปะครับแค่นั้นแหละอืม ดู ดูเอาไม่พูดเยอะเออลุมลุมใหญ่เลยลุมใหญ่เลยก็ธรรมดาน้องๆก็ต้องมีคนมาลุมมันหน่อยอ่ะหมวกมันเท่อะครับอ่ะแชร์แวบ แชร์แวบแชร์แวว แชร์แวบแชร์แวว กระโดดมาแล้ว นะจ๊ะโอเคถึงพื้นแล้วจ้า let's go เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกแหลกๆอีกแล้วเขาดูแหลกๆอีกแล้วโอ้โห อย่าอย่าไอ้น้องอย่ามาทำแบบ กระโปงกระโหลกกะลาตอนนี้คอมระดับสองแสนเองกระตุกได้ไงก่อน เออ ต่อไปนี้ทุกคนต้องเรียกผมว่าก้าวัยรุ่นหมวกเขียว ไอ้พวกหมวก F มันต้องดับ <laughs> แม่ยังมีหน้าไปกล้าเทียบกับเขาอีกเนาะเขาหมวก F เรามันหมวกอะไรหมวกเขียวรู้ แต่ว่าแค่ชื่อเราก็กินขาดแล้วผมทุกคนวัยรุ่นหมวกเขียวว่ะใส่เขียวหน้าจงเจริญแค่นั้นแหละไม่มีใครไหวกับผมหรอกผมพูดแค่นั้นแหละผมมันตึงจัด อย่าเดินมั่วซั่วแล้วกันสุ่มหมดไปอุ้ยอุ้ยคาคอย ว้ายตายแล้วเจอคาคอยผมทุกคนนี่ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสไนนะแต่มาเจอคาคอยนะเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้เจอสักกระบอกอะไรเงี้ยสนามยิงเป้าน่าจะมีนะผมว่า งั้นเราไปดูเลยดีกว่าผมทุกคนอุ้ยชิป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 เก็บไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอคาคอยเราจะได้อัพคานะครับคาอัพเคเวลหนึ่งครับผมเล่นสบายสุดแล้วและโหดสุดแล้วด้วย อุ้ยโอ้ เลยป่ะนี่ น่าจะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยอะไรเหรอพี่เลย ไม่หา แต่ก็ขยันเล่นไม่เป็นไรให้ให้มุกความขยันเอ้ยเอ้ยเหมือนมีกระสุนข้างใน ครับ ตกใจนึกว่าจะเจอคาคอยเจอบาเลตผมทุกคนเราถือปืนชาร์จไว้ก่อนครับเพราะว่าเรามาหนึ่งสองนะครับผม นั้นมันก็น่าเจอเกมตึงหน่อย โอ้เหรียญไม่พอที่จะซื้อกระเป๋าโอเคคนมีสามสิบเอ็ดคนนะครับผมในส่วนของหมวกนะครับผมถ้าพูดถึงไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมมันแค่เพิ่งเข้ามาสำหรับผมมันเป็นไอเทมใหม่สำหรับผมเฉยๆครับผมก็เลยเอามาอวดคนดูครับผมเผื่อใครชอบไอเทมหมวกไงเออแบบเฮ้ยสวยไหมอะไรอย่างงี้ผมเลยเออเลือกจะมารีวิวนะครับแต่ผมพลาดตรงที่ว่าผมลืมกดถ่ายคลิปนั่นแหละตอนแรกผมถ่ายไปแล้วไงแล้วผมลืมเปิดไมค์รอบแรกอ่ะผมก็เลยหยุดถ่ายแล้วมากดใหม่เปิดไมค์ปั๊บก็ลืมกดถ่ายคลิปโง่ซ้ำโง่ซากโอเคผมไม่เจอคาคอยเลยครับผมทุกคนฮะนั้นเดี๋ยวผมจะดีดเข้าไปในวงแล้วไปหาจากศพแล้วกันจะเล่นเป็นปืน วี เอส หนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็คาคอยหนึ่งกระบอกแล้วกันนะครับผมเกมนี้เล่นแบบแปลกประหลาดหน่อยแล้วกันโอเคมีคนนะเปล่าไม่น่าจะมีใครครับน่าจะโล่งคนอยู่ฮะแอบอยู่ตรงไหนนะตรงนี้มีคนเปิดหีบไปแล้วนะผมแสดงว่ามีคนมาแถวนี้แน่นอนเฮ้ยมี airdrop ลงมาอาจจะมี เอ ดับเบิลยู ปืนก๊อตของผมใครจะไปรู้ล่ะหรืออาจจะมีช่วงตรงช่วงติงมาก็ได้ฮะไม่น่าจะมีใครละมั้งน่าจะโล่งอยู่ฮะอย่านะขอร้องอย่ามายุ่งกับพี่นั่นไงเหมือนที่พูดไว้เป๊ะ เอ ดับเบิลยู จริงด้วยผมทุกคนครับสวยกันหมดเมืองแล้วพวกเองไอ้หนุ่มเอ้ยงานหยาบอีสปอร์ตพี่กล้าจับ เอ ดับเบิลยู อะไรอ่ะผมเดินมาผมไล่หาผมไม่เจอคนอุ๊ยผมจะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างในฮะทรงเป็นงานซะด้วยอยู่หลังถังซะด้วยถังนี้ก็ไม่ระเบิดซะด้วยเอาดิยิงแล้วผมต้องยิงนะครับไม่งั้นเสียเวลาเขาครับเฮ้ยอันหน้าฮะเอาดิทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอตัวหลังผมมันก็ต้องลงมาแหละครับทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอเอาแล้วไงเครื่องมันมาแล้วไงมันร้อนแล้วไงร้อนละอุแล้วไงเครื่องอ่ะจี๊ดแล้วไงทีเนี้ยลำบากพวกเองแล้วไงบอกแล้วไงยายพี่ก้าเขาสดจีไอ้น้องยายเขาสดจีไอ้ตัวหลังก็ต้องลงมานั่นนะนี่เพิ่งได้เปิดคิวนะผมเนี่ยเฮ้ยมีกระตุกมีกระตุกนิดๆหน่อยๆคอมมะเฮ้ยเอามาแล้วไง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 อุ๊ยอุ๊ยโอ้โอ้โอ้เองนี่สงสัยอยากเจอวัยรุ่นหมวกเขียวนะเราเนี่ยเดี๋ยวได้ล่วงเดี๋ยวได้ล่วงอุ๊ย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 วัยรุ่นหมวกเขียวฮะนั่นไงวัยรุ่นหมวกเขียวรู้แล้วไงว่าเขาตึงเอาแล้วไงวัยรุ่นหมวกเขียวมันเอาแล้วไงเครื่องมาติดแล้วไงท้ายเกมอะ late game มันมาแล้วไงมันมาแล้วไง late game อะอุ้ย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 เกือบตายเกือบตายเกือบตายมันเอาแล้วไงไอหมวกเขียวมันเอาแล้วไงเชี่ยคอมมันกระตุกกับผมทุกคนมันแหลกๆอ่ะผมยิงอย่างยากอ่ะเมื่อกี้ผมยิงโดนได้ยังไงไม่รู้มันกระตุกมันก็ไปโดนเองอ่ะเอาแล้วไงดูดิมันกระตุกดิมันกระตุกกันนะ เอฟ พี เอส ผมลดแล้วไงดูดิดูดิเอาแล้วไงไอหมวกเขียวมันเอาแล้วไงอยู่ในใบตัวนึงฮะมันเอาแล้วไงโอ้อยากกระตุกดีแล้วผมจะได้แชมป์ยังไงถ้ากระตุกอย่างเงี้ยผมถามก่อนโอ้อยากกระตุกจีผมไม่ได้รีมันในโปรแกรมเมื่อกี้ เอาแล้วไง มันเอาแล้วไง มันเอาจัดแล้วไงหมวกเขียวอ่ะ <laughs> ชื่อจะยิงท้ายเกมว่ะผมทุกคน ได้ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ได้ เอ็ม ดับเบิลยู เกมเปลี่ยนนะผมทุกคนโคตรสุด นี่แหละปืนก้อนของผมบอกแล้วไม่อยากจับตะไนหรอกนี่ขนาดคอมกระตุกนะเนี่ย ยังตึงขนาดนี้ โอ้โหเจ็ดสิบสองแต้มเต็มสิบเอ็ดคิวหลอมๆไปลูกพ่อ นี่โอเคผมก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมกับการสุ่มพิก้านะผมซึ่งต้องขออภัยด้วยช่วงแรกที่ไม่ได้ดูความสนุกตอนสุ่มที่ผมเกลือมากๆผมบอกเลยว่าแบบช่วงแรกสนุกมากผมนะแต่ไอคลิปไอไอจอกล้องอ่ะผมถ่ายไว้นะแต่คลิปจอจอคอมไม่ได้ถ่ายพลาดตรงนั้นแหละต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมก็พิก้าหมดเพชรไปประมาณเกือบเกือบหกพันเพชรนะผมในการสุ่มหมวกเขียวนะครับผมเพราะมันไม่มีโทเค็นแรกถ้าเกิดใครชอบหมวกเขียวสามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมทุกคนวันนี้ผมต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ